แล้วก็ผู้ที่มารับหัวหมูก็ขอให้เชื่อคณะกรรมการนะครับจะได้ ไม่วุ่นวาย ก่อนนะครับสิ่งที่เราขอท่าน เนี่ยครับ คือทุกสิ่งทุกอย่างนั้นที่พ่อแก่สอนเนี่ย รับรู้รับทราบแล้วทำพิธีเสร็จเรียบร้อยแล้วท่านก็ จะ ท่านต้องมีคูปองส่วนที่ เจ้าที่ไม่มีคูปองอย่างเช่นของ ด้วยบารมีบุญบารมีของพ่อแก่ ก็เห็นว่ากุฏิหลวงพ่อปลั่งนั้น ตั้งหันหน้ามาทางทิศตะวันออก นะ ในเมื่อเราไปปฏิบัติกิจประจำวันของเราเราก็ต้องปฏิบัตินะครับพ่อแก่ ก็ เราขอพรจากท่านแล้วเราก็ต้องปฏิบัติคนเป็นคนดีนะครับพ่อแก่ก็คือเป็นพราหมณ์ ซึ่งเป็นพราหมณ์ต่อเนื่อง ให้ถูกรางวัลที่หนึ่งอย่างนี้คงไม่ได้อย่างนั้นนะครับคงไม่ได้ สำหรับ พิธีไหว้ครูพ่อแก่นะครับปีนี้เนี่ย ด้วยความศรัทธาพ่อแก่นะครับแล้วก็เมื่อ มาขอพรจากท่านแล้วประสบความสำเร็จก็นำหัวหมูมาถวายนะครับเป็นการแก้175 หัวครับ
ประชาชนละครับ
ประชาชนประมาณ1,000 กว่าคนครับ ก็ กระซิบท่านนะครับว่า375เนี่ยอาจจะเป็นเลขเด็ดในงวดต่อไปก็ได้นะครับอย่าลืมนะครับ เขาเคยเสี่ยงดวงกันมานะครับ